คลิปนี้นะครับจะพามาดูซิมฟรี จาก Amazon ที่ได้มาเมื่อเดือนที่แล้วกันเยอะๆนะครับ เขาบอกว่าที่จริงต้องเปิดภายในสิ้นเดือน 31 พฤษภานะ แต่ผมทดลองเดือนมิถุนาแล้วยังใช้ได้นะ ก็เลยมาเน้นย้ำกันว่าก็แสดงว่ามันจะต้อง น่าจะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสวิตช์วันนี้เลย ที่ซองซิมนะ มันจะมีบอกอยู่ครับว่าหมดวันไหนนะครับ มันบอกว่าหมดวันที่ 8 วันเดือน 8 2021 คือปีหน้านะ แสดงว่ายังเก็บไว้ได้นะ แต่ว่าถ้าใครยังจะใช้ให้คุ้มก็มาดูวิธีการเปลี่ยน The One SIM ให้กลายเป็น ZEED SIM และจะได้ใช้เน็ต1 GB 1 เดือนเต็มๆ Wi-Fi ฟรีFacebook ฟรีด้วยอะไรฟรีมากมาย กันเลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ผมขออนุญาตสวิตช์มาที่ ตัว มือถือนะโน้ต5เหมือนเดิม มือถือเครื่องเก่งของผม เริ่มต้นนะครับ ผมปิด Wi-Fi นะปึ๊บไม่เห็นนะครับ ปิด Wi-Fi แล้วก็ใช้ข้อมูลมือถือแล้วนะ และแน่นอนครับ วิธีการเปลี่ยนโปรให้ใช้วิธีการเข้าที่ My AIS ครับ กึ๊กMy AIS นะ กด My AIS ครับ มันจะมีเน็ตให้ 5 เมกก่อนนะ เราจึงสามารถใช้ได้เลย พอเข้าไปเสร็จเราก็เปลี่ยนโปรให้เสร็จ มันก็จะได้โอเคนะครับ ไปดูกันว่า 5 เมกจะพอดีไหม หรือผมเนื่องจากมือถือผมอาจจะทำมีโปรแกรมเปิดอยู่ มันเลยทำให้เน็ตหมดหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูนะครับ สักทีหนึ่ง ดูข้อความสักหน่อยหนึ่งละกัน ยอดเงินคุณไม่เพียงพอนะ มันยังขึ้นยอดเงินไม่เพียงพออยู่ แสดงว่ามันน่าจะเน็ตหมดแล้ว เพราะถ้าเน็ตยังพอมี มันต้องเข้าแอปได้นะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ เงื่อนไขนี้ทำอย่างไร เหมือนเดิมครับ งั้นก็ต้องเปิด Wi-Fi ก่อนแล้วกันนะ แล้วใช้วิธีการส่ง OTP ไป นะ ไปที่เบอร์นี้ เบอร์นี้คือเบอร์ ขออนุญาตครับ ผมเดี๋ยวลืม 08 08 ครับ 212 76458 นะครับ การเข้าดูตกลงเลย แล้วส่ง OTP มาที่เบอร์ ที่เราส่งไป 9493 นะครับ การเปลี่ยนโปรที่ให้ถูกและก็ครั้งแรกฟรีด้วย ก็คือการเปลี่ยนโปรด้วย My AIS นั่นเองนะครับ ข้อดีของมันคือตรงนั้น 9493 ครับ ยืนยันได้เลยยอมรับนะ โอเคมีการเชียร์พวกนะ คือเบอร์นี้แน่นอน ปิดไปนี่ และที่สำคัญถ้าเราเข้า My AIS ข้อดีคืออะไร มันมี 30 คะแนนด้วย เดี๋ยวผมทำคลิปอีกแยกอีกคลิปหนึ่งว่าเราสามารถ เอา พอยที่ได้ไปแลกวันได้ด้วยดีมากๆแต่คลิป2เป็นคลิปนั้นนะคลิปนี้เอาเรื่องนี้ก่อนย้ำก่อนเพราะคลิปที่แล้วทำไม่ดีไม่ชอบเอานี้ดีกว่าเริ่มต้นครับเมื่อเรารู้ว่าเห็นไหมแพ็กเกจปัจจุบันของเราคือ The One SIM มีดีแค่ฟรี AIS Super Wi-Fi และอินเทอร์เน็ตไม่มีนะแต่เราจะทำให้มันเป็น ZEED SIM วิธีการทำคือเข้าไปที่ขออภัยผมซูมเข้าไป ปุ๊บเลยเข้าไปที่แพ็กเกจครับ เข้าเปลี่ยนแพ็กเกจหลักครับ แจ่มไหมฮะแล้วก็เข้าไปที่แพ็กเกจแนะนำนี่ปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนไปที่ ZEED ดู YouTube สะใจฟังเพลงกดไปเลยครับกดต่อไปครับ กดยืนยันนะไม่ต้องใช้เงินสักกระบาทเดียวแล้วรอ SMS เข้ามาถ้า SMS เข้ามา ก็จะได้แล้วแล้วเราจะได้เน็ต1จิกมาใช้ฟรีๆกันเลย1จิกะไบต์1เดือนนะครับถ้าใช้ที่จริงอ่ะข้อดีตรงนั้นอีกแล้วก็ Facebook ไออันดูอะไรได้สบายๆลื่นๆเลยเพราะมันความเร็วคือ4เมกซึ่งความเร็ว4เมกเนี่ยมันสบายกับ Facebook อยู่แล้วคุ้มค่ามากมายครับ1จิกอื่นก็เอาไปใช้ทำเรื่องอื่นได้ด้วยคุ้มมากๆครับ ผมขออนุญาตไม่ซูมมันจะเด้งให้ดูนี่ครับรอแป๊บเดียวมันจะขึ้นข้อความให้เราเลยครับว่าเราเปลี่ยนจาก อะไรนี่คือเห็นไหม ตึ๊ดๆ ZEED ซิมรับฟรีเกม4เกมดู YouTube ฟรี2จิกะไบต์จุกก็ฟรี Spotify ก็ฟรี Facebook ก็ฟรี AIS Super Wi-Fi ก็ฟรีและมีเน็ต1จิกะไบต์ด้วย1เดือนแล้วก็ แอป Start D เนี่ยมันเป็น แอปที่เกี่ยวกับเรื่อง การศึกษาก็ดีมากนะครับโอเคไหมฮะงดงามตามท้องเรื่องเหมือนที่ผมบอกตอนนี้เรามีเน็ตสบายๆ1จิกะไบต์แล้ว จริงไหม เหมือนที่ย้ำครับกลับไปดูว่าจริงไหม SMS อ่ะจริงๆค่อนข้าง 100% แหละแต่ตอนนี้เราจะรู้ว่าเรามีเน็ตจริงไหมกดปิดไป เห็นไหมปิด Wi-Fi ไปครับ ยกเลิกไปครับ ขออนุญาตนิดหนึ่งนะ มันหลุดบ่อยนะถ้าเปลี่ยน ไม่แน่ใจนะ ขออภัยครับที่เสียเวลาไปนิดหนึ่งนะ รีทายน่าจะเป็นเพราะว่า ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ โอเคกลับไปต่อครับไปที่ MyAIS ครับ กดกลับก่อนนะ ใช่ตอนนี้เรามีเน็ตแล้ว เรามีเน็ตแล้วใช้ได้เลยครับแต่ต้องปิดแอปมันก่อนแล้วเข้าใหม่ และจะเข้าได้เลยเพราะตอนนี้ไม่ต้อง OTP แล้วเพราะเราใช้เน็ตของซิมมันเองใช่ไหมครับ ก็จะเห็นเลยว่า เน็ตจะเป็น1จิก โอเคไหมฮะ1จิกะไบต์1จิกเลยโอเคนี่แหละครับวิธีการเปลี่ยนโปรให้เป็น ZEED ซิมและเราจะได้ของดีๆอีกมากมายนะครับเข้าไปเห็นไหม แอปฟรีๆมีมากมายวิธีการเปลี่ยนซิมฟรีไม่เสียตังค์สักบาทเดียวแต่จริงก็อาจจะเสียแหละเพราะเรากิน แก้ว น้ำอเมซอน1แก้วใช่ไหมครับก็ได้1ซิมก็สามารถใช้ได้1เดือนนั่นเองนะครับ คลิปนี้ ก็ จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปที่สอนเกี่ยวกับการเอา point ของ AIS ไปแลกของฟรีไปแลกน้ำฟรีหรือ ไปแลกวันฟรีนั่นเองครับ คลิปนี้จบไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ